36นี่คือ
รอง
ตัวรอง
รอง
จ้ะ
ตัวรอง 36
ตัวชอบคือ 74
ชอบ 74
จ้ะ
อืม ครับ นี่แหละ เลขเจ็ด
ไล่ปริศนาธรรมปู่เอา
ไล่ปริศนาธรรมปู่อ๋อ
ไปปริศนาธรรมปูทำอะไรนะที่ไลฟ์ตัวนี้ เรา
ก็ที่ถ่ายไปค่ะที่หมากอยู่ในถ้วยค่ะแล้วก็ปู่เอาท่านเอามากินคืนอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
เมื่อกี้นี้แอบฟังหมดชัดเจนนะปูทำอะไรอยู่
ขนาด
<laughs> จ้ะ
ฟังอยู่ไกลๆยังได้ยินยังรู้แปลได้เลย
โอ้แปลได้เลยนี่
แอบ
เออ
มาก
อยู่ข้างต้นไม้
อยู่ทาง
อ๋อ
ใช้
ต้นไม้
ฟังอยู่ข้างตัวเลย
สมาธิเนาะใช้สมาธิ
ใช้สมาธินั่งอยู่
อืม
อ๋อครับ
ใช้สมาธิ
ชอบ74
จ้ะ
ชอบ 74
กับ
ชอบอยู่ 74
ตัวรองคือ 36เนาะ
จ้ะ
ก็
ครับ
หมากอยู่ใน
พวกเราไปตีไป
โอตีทุกตัวเลยทุกลูกส้ม
มีตัว
กี่ส้มอะไรกันไม่รู้หมดเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
เลขเลยเยอะเนาะ
จ้ะ เยอะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับแปลเอาแค่นี้
ถ้าเราจับใจความเอาแต่ที่เดียวก็ได้
ได้
จ้ะ
อ๋อครับ
เจ๊นกจะทำอย่างนี้ตลอด
ก็จับ
อยู่กับปู่ก็เลยชินเนาะก็เลยตีง่าย
จ้ะชินกับ
อืม
ก็สังเกตดูถ้าปู่ทำอะไรที่ปู่ไม่เคยทำหรือคำพูดที่ปู่ไม่เคยพูดก็ จะจับได้เลยว่าท่านพูดปริศนาให้เรา
อืม
คนนะครับ
อ๋อ
3-4 คนนะครับ8558นั่นแหละ
FC ป่ะคะ
FC แกโทรมาถามเบอร์กับนกแฟนผมครับ
อ๋อกับเจ๊นก
FC โทรมาหาใคร
ครับโทรหาเจนกครับเจนกบอก
โอ้เจนก อันนี้แฟนเจนกใช่ไหมเนี่ย
ครับ
โอ
โอ้
โอ้สวัสดีครับ
ตายแล้ว
้คิดว่าจะไผเอ้า
โอ้ เนื้อเผยอ่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็แกโทรมาหาเจนก
ว่าไงนะว่า FC มายังไงนะครับ
โทรมาหาเจนกอะครับแกแล้วก็
อ๋อ
เจนกก็ให้เบอร์ให้เลขไปตามที่ปู่เคยบอกไปนะครับ
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันกับเขานะ
ครับ
อืม
แต่เห็นโทรมาถามเจนกเจนกเลยบอกเลขมันไป
เลขอะไร85
8558มั้งครับงวดที่แล้วนะหรือเปล่า
งวดที่แล้วอ๋อครับ
จ้ะ 58
ออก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 58
เห็ นเป็นลูกเลขของปู่เนี่ยปู่ให้06กับอะไรนะ8558มั้งเลขงวดที่แล้ว
คือเจนกเขาจะมีสัมผัสปูได้ตลอดแล้วปูคุยอะไรอะไรยังไงเป็น
ครับ
ก็ต้องคุยกับเขาครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ปริศนาบ่อย อ๋อ
งวดนี้เป็นยังไงงวดนี้
วันนี้ได้ยัง
ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
เจนก
อ๋อเดี๋ยวไปคุยเดี๋ยวไปคุย
อ๋อมาอยู่บ่
นั่งกินอะไรครับ
เอาบ่
อ๋อ
นั่งกินขนมอยู่
อ๋อเจ๊นกมาอยู่บ่มองไม่เห็น
นั่งกินขนมอยู่ครับ
เอา
อ๋อ
ไปเดี๋ยวเราไปหาเจ
อ่าอ๋อ
ไปหาเจนก
นกกัน
ไปหาเจ๊
ครับ
ดีกว่า
นกด้วยกันนะคะน่ะ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่รู้ว่าเจ๊นกมาเลย
อ่า
เอ้ยสวัสดีเจ
สวัสดีครับเอานั่งลบอยู่พุ่นเหรอเจนก
สวัสดีครับเจนกสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
อ่า
ไม่ได้ฝันเท่าไหร่ค่ะแต่จะเวลามานั่งคุยกับปู่ธรรมะกับปู่เราก็
อ๋อ
เราชอบในการเล่นเนาะเราก็
ครับ
ไปเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปริศนา
อืม
ค่ะ
ปริศนาปู
ค่ะ
งวดที่แล้วว่าเข้าเต็มเต็มเลย
กดที่แล้วก็85
85
ค่ะ แก นั่งคุยเสร็จแล้วหนูก็เลยไล่เอา58กับ60สองตัว
อืม
ก็มี FC โทรมาสองสามคนก็บอกเข้าไปค่ะ
อืม
ถูก
ค่ะ
อืม
อืม เดี๋ยวเราจะ ของวดนี้กัน ไหนๆก็ได้มาแล้ว
เนาะ
เออ
แต่งวดนี้ยังไม่ทราบ <laughs> เพราะยังไม่ค่อยได้
อ๋อยังไม่ทราบบ่
ค่ะยังไม่ได้ไปนั่ง
กระปูเลย
สนทนากับปู่เลยค่ะ
อืมส่วนมากเนี่ยจะนั่งเวลาไหนตอนไหนเนาะค่ะ
อ๋อ
ก็ช่วงเย็นๆค่ะ ช่วงเย็นๆมาทำกับข้าวแล้วก็จะช่วยนั่งสนทนากับปู่
อืม
อะไรเงี้ยค่ะนั่ง
อืม
งว
เล่น
ดก่อนปูให้ยังไงนะที่ว่าให้ ปูให้แนวทางแบบไหนนะงวดก่อน
งวดก่อนท่านจะบอ
ท่านจะบอกยังไงบอกว่า
กว่าอยากได้ตังค์ใช้ไหมนี่เอาไปเลย5860
อื
โอ
แกท่านบอกอย่างนี้
ม
้ให้เป็นอย่างนี้
แค่บอกงี้นะ
จ้ะงวดที่แล้วท่านบอกแต่ว่าท่านไม่ได้บอกใคร
อืม
อืม
ก็จะถ้าอยู่สองคนก็ท่านก็จะคุยค่ะแต่ส่วนมากก็จะมีแต่คำปริศนาค่ะ
ครับ อืม
ไม่เคยเขียนให้
อืม
ไม่เคยค่ะไม่เคยเขียนให้
อันนี้ก็คือแล้วแต่ปู่จะพูดจะคุยเนาะ
อืม
จ้าจ้าใช่ค่ะ
จ้ะบางครั้งก็บอกเป็นปริศนาบ้างเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วงวดที่ผ่านมามีคนถูกมาโทรมาถามด้วย
อืม
มีค่ะก็
อืม
มีคนโทรมาถามด้วยแล้วก็คนในหมู่บ้านด้วยกันค่ะ
ถูกทั้งหมู่บ้าน
ถูกเยอะไหมคะ
ก็ถูกอยู่หลายคนอยู่ค่ะก็ตามงบ
อืม
ตามงบ
เนาะตามมีอะเนาะ
<laughs> จ้ะจ้ะตามมีตาม
แล้วเจนกเนี่ยถูกมากี่งวดแล้วเนี่ยผิดบ่อยไหมถูกบ่อยไหมถูก
ก็ถูกบ้างผิดบ้างค่ะ <laughs> ก็ถูกกับปู่หลายงวดติดกันก็
อื มครับ
นับได้ไหมเนี่ยที่ถูก
เยอะ ไม่นับไม่ได้แล้วค่ะ
อืม
เป็น
ถูกเยอะกว่าผิด
<laughs> ถูกมาเรื่อยๆค่ะ
ผิดนิดเดียวผิด
ผิดนี่น้อยค่ะ
ผิด
ผิด
น้อย
น้อย
น้อยแต่
ผิด
ถูก
ถูกเยอะ
น้อยค่ะ
เยอะ
ส่วนมากนี่จะถูกเนาะ
อืม
จ้ะ
ครับ
ที่ผิดนี่ก็คือเราไม่ได้ จะซื้อจริงๆจังๆค่ะเพราะเรารีบมีธุระอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้จะ
อืม รีบ
อื
ส่วน
ม
อืม
มากจะเป็นแบบนั้น
ตรงนั้นก็ถือว่าเราไม่มีดวงเนาะเพราะว่าเรารีบ
จ้ะ
อ
ในธุระ
ใช่ค่ะเพราะบาง
ืม
ทำนู่นนี่นั่น
ครั้งเรามีธุระติดธุระเราก็ไม่ได้จะใส่ใจตั้งใจจะซื้อจริงๆอะไรเงี้ยค่ะเราก็ใส่
อืม
ครับ
เพลินๆไป
ค่ะ
จ้ะ
ส่วนมากแล้วปู่จะให้ปริศนาหรือมานั่งคุยกับปู่ตอนไหนเนาะคะให้หวยใกล้จะออกบ่คะหรือว่ายังไงคะ
ค่ะใกล้ๆค่ะ
ประมาณวันสองวันอย่างนี้บ่คะ
ค่ะประมาณนั้นค่ะก็จะมานั่งคุยกับปู่
อืม
อืม
จ้ะ
อืม
แต่ผมจับใจความได้อยู่นะเมื่อกี้ว่าได้ยินว่า4114อาจจะใช่หรือไม่หรือผมละเมอไปเองก็ไม่รู้
ค่ะ
อืม
แต่งวดนี้หนูก็มีเลขอยู่ในใจอยู่
อืม
<laughs> แต่
เล็ก
ไม่รู้ ต้องรอคุยกับปู่อีกรอบหนึ่งค่ะ
อ่ะ อยู่ในใจก็บอกได้ไม่เป็นไรจ้ะแต่ว่าเรา
อืม
ในใจก็จะมี74 7
74
74
742ค่ะ
อืม
742โอ
742อ๋
้
742
อ
ค่ะ
742
จ้ะ
แต่ปูเอาไอ้นั่นมาใส่ในจานมันก็เป็นปริศนาได้ไหม
เจ็ด
เอาคำมาสองสามชิ้นเนาะ
อืม
จ้ะ
ในจานก็เจ็ดเนาะ
จ้ะ
ครับ
อ๋อแล้วเอาหมากนั้นไปกินก็เป็นสี่ได้เนาะ
จ้ะ
อืม
74
74
เอ็มร้อยสอง
74
ปู่เอาไป
ขวด
มาเอาแค่ในจานก็ได้เอาแค่
กินคำหนึ่งนะ
อืม
ในจานที่ปูใส่ไว้ไม่ต้องนับเอ็มร้อยก็ได้
อืม ค่ะก็
อืม
เอาในจานก็มี
นั่นก็คือคำปริศนาของท่านนะ
คำ
ใช่
คะ
อืม 742
เมื่อกี้ก็ นั่งพูดนั่งคุยแหละแต่ปู่ก็ทำปริศนาให้เห็นไม่ได้บอกก็คือเอานนนี่นั่นมาวาง
จ้ะ จ้ะ
ค่ะนี่คือปริศนาของปู่เนาะ
ค่ะถ้าปู่ทำแปลกๆก็คือ
ครับ
ใช่
แน่นอน
แปลก
แปลกแปลกมากเลยเมื่อกี้
แน่นอน
แปลก
เนี่ยแปลกแปลก
<laughs> ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ถ้าแปลกก็คือนั่นแน่นอนเลยก็คือไล่เอาเป็นตัวเลขถ้าแล้วแต่
ๆค่ะ
ครับ
ดวงนะถ้าใครไล่ถูกก็ได้ค่ะ
อืม
จ้ะ
ครับเดี๋ยวขอ
อันแรกจานใช่ไหมเนี่ยอันแรกคืออะไรนะ
อืม
จานก็เจ็ด
จานมาก่อน
จานมาก่อนแล้วก็
ครับ
จานก็เจ็ด
อะไร จานก็เจ็ดเนาะแล้วอะไรอีกนะ
จ้ะ หมาก
มากมากี่
หมาก
สาม
สามชิ้น
หมากสามชิ้น
แล้วต่อมาพลู
ครูหก
ครูหก
หก ตีเป็นยังไงครับเนี่ย
ก็ไล่ตามใบตามชิ้นเลยก็ได้ค่ะ
เนาะเพราะว่าเป็นชิ้นๆอยู่แล้วเนาะ
เจ็ด
ค่ะถ้าจะไล่ฟังทางนี้ก็น่าจะไล่เป็นภาษาเขมรมันก็จะต้องนั่งไล่นั่งคิดดูว่ามันจะตรงกับเลขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว
จ้ะ
อ๋อครับ
ถ้าเราเอาไปกินจุดตัวสี่
ตัว C ก็ 7 6 4 7 3 4 7 7 3 4 6อะไรก็ได้หมดค่ะ
อืมต้องมีเจ็ด
อืม
ใช่ค่ะ
เอาเจ็ดยืนไว้ก่อน
อืม
ถ้าเอาตัวตั้งเลยก็7
เอาเจ็ด จาก
4 6 3 4ตัวสี่เลขก็
อืม
จับคู่กันเอา
ครับ
เอา
7463
เอาปากกามาเขียนเลยดีกว่ามั้งเนี่ยมี
เอาอย่างนี้ดีกว่าขอถามอีกครั้งหนึ่งว่าเจ๊นกชอบเลขอะไรครับที่
<laughs> สี่ตัวเลข ค่ะ
เนี่ย
บอกเมื่อกี้นี่
ชอบ74ค่ะ
74ก็ตัว
เจ็ดสี่
74 กับ72
74 กับ 72
74 กับ 72
ค่ะเพราะว่ายังตามตัวนี้อยู่
ยังตามอยู่
เขายังตามตัวนี้อยู่
จ้ะ
ครับ
เขียนไว้ตรงไหนดีอ่ะ เจ๊มีปากกาไหม
<laughs> นี่เรียกปากกาเพิ่น
<laughs>
เออปากกามีแต่กระดาษมีไหม
ไม่มีกระดาษเลยค่ะ
เลขที่ชอบ
ค่ะให้จับคู่เอาเองอะ
อืม จับคู่เอา
จ้ะ
ชอบ74กับ36ต้องไล่เอาอย่างนี้ใช่ไหมครับต้องจับยังไงจับ
อืม
ก็แล้วแต่ชอบจะเอา7มาคู่กับ6ก็ได้
อืม
อืม
3คู่กับ4หรือ4คู่กับ3อะไรก็ได้ค่ะ
อ๋อ
แต่จะให้สี่ตัวเลขนี้
อืม
สี่ตัวเลขนี้ให้จับคู่เอา
ค่ะว่า ค่ะ อันนี้คือเลขของตัวเองนะคะที่ไล่จากจานของปู่ค่ะ
อ๋อ ครับ
อ๋ออันนี้คือไล่จากจานปู่ใช่ไหมคะ
อ๋อครับ
ค่ะ
อืม
อืม โอเค
ไหลจากปู
อันนี้เมื่อกี้นั่งอยู่ทางนี้ก็ได้ยินเหมือนกันใช่ไหมคะ
จะนั่งอยู่ แอบข้างต้นไม้ <laughs> แอบข้างต้นไม้
อ๋อแอบอยู่ข้าง <laughs> แอบฟังอยู่ข้างต้นไม้ อันนี้คือตีปริศนาของปู่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ7436
แต่ผมไล่ดูมันน่าจะเป็น74แล้วก็73 76
อยู่ข้างต้นไม้
อ๋อปูคุยได้ยินหมดเลยใช่ไหมนะ
จ้ะ
โอ้คุยได้ยินเลย
อ๋อ
ก็ขี่รถเข้ามาเบาๆก็เลยดับรถอยู่ข้างตรงเนี้ยค่ะ
อื
อ๋อ
มเราไม่รู้เลยนะว่ามา
<laughs>
อืม ก็นี่เจนกเนาะเป็น เขาเรียกว่า ตีปริศนาปูเป็นแต่หลายคนบอกว่า ให้โทรมาถามเจแต่ว่าเจไม่ค่อยมีเวลาช่วงหวยออก
ค่ะ
มาโทรไม่ค่อยได้รับสายแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะพยายามนะครับงวดนี้ ก็รอติดตามเนาะเผื่อได้
แบบนี้ค่ะ
อืม
ปู่ก็จะให้ปริศนาเหมือนกันค่ะ
ครับ
ปู่จะนั่งคุย
ค่ะนั่งคุยบ้างบางทีก็ชี้ให้ไปหาเอาเองบ้างหาตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่ดวงคนดูเห็นเลขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว อืมแล้วแต่ปู่จะบอกอะเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
หลังๆที่ชัดเจนที่สุดนะปู่บอกว่าให้ไปยังไงบ้างชัดเจนมาก
อะไรนะคะ
ที่ปู่ให้ไป ให้ปริศนาชัดเจนมากที่สุดให้ยังไงบ้างนะที่ดูแล้วชัดๆมาก
ก็มีแต่คำพูดคำปริศนาของปู่ละค่ะที่ชัดแต่ส่วนน้อยที่ปู่จะบอกให้ไปดูเอาตรงนั้นนะตรงนี้นะอะไรเงี้ยค่ะส่วนน้อยค่ะ
ซื้อ ตั้งแต่ปู่ปริศนาให้ขุดบ่อตอนเลขออก08ได้ตีได้ถูกไหมตอนนั้น
ก็ถูกอยู่ค่ะ
ถูก
แต่ตอนนั้นไม่ได้ซื้อเยอะ
ตั้งแต่ปู่ให้ก็ถูกอีก
ถูก
อืม
ตั้งแต่ปู่ให้ดูแตงโมนี่ก็ถูก
ก็ถูกค่ะ
อืม
แต่ทำไม <laughs> คนถ่ายไม่ถูกเลย
อืม
ตีไม่เป็น
ก็บางครั้งต้องมาทบทวนไล่อีกทีหนึ่ง
อืม
จากว่าเราที่ไล่ไปแปลไปมันถูกไหมอะไรไหมเราก็มานั่งแปลอีกรอบหนึ่งค่ะ ถ้าคนแปลได้แล้วแต่ดวงเนาะยังว่า
จ้ะ
ครับ
ค่ะแบบนี้ของแบบนี้ แล้วแต่ดวงค่ะ
แล้วแต่บุญแล้วแต่
จ้ะ
ดวงและตะบุญ
โชค
จ้ะ
ครับ ก็เอ๊ะตอนนั้นใส่เบอร์โทรเจไปด้วยใช่ไหม
ค่ะใส่แล้วค่ะ
มีคนโทรมาไหม
มีโทรมาถามเยอะอยู่ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ถามเรื่องเลขไม่ได้ถามเรื่อง
ถามเรื่องเลขอย่างเดียว
ไม่ได้ถามเรื่องทำบุญ <laughs> ไม่ได้ถามเรื่องที่จะช่วยสร้างปู่นะ
อืม
อ๋อก็มีช่วยถามค่ะเขาบอกว่าถ้าถูกก็จะช่วย
มีเนาะ อ๋อ
อืม
ทำบุญสร้างบ้างค่ะอะไรค่ะ
อ๋อ
เพราะบางคนก็บอกเขาไปเขาก็บอกว่าลืมซื้อบ้างอะไรบ้างก็มีขอขอบคุณ FC ทุกๆคนทุกๆท่านค่ะที่ร่วมทำบุญมาสมทบสร้างเรือนรับรอง ครูบาอาจารย์ค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
ครับ
ครับ
โอ้เดี๋ยวนิดนึงว่า
ค่ะ
ถึงวันเกิดปู่วันที่10เนาะวันเล่นครู
ค่ะ
อ๋ออยากให้เสร็จต่อก่อนใช่ไหม
ก็ ถ้าใจของปู่ของลูกศิษย์ก็อยากให้เสร็จก่อนเพราะว่าถึงวันนั้น จะมีครูบาอาจารย์มาพักจาก
มาเยอะ อืม
บางท่านมาไกลก็ยังไม่ได้กลับเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็อยากจะมีที่พักที่อาศัยให้
อ๋อ
ครูบาอาจารย์ท่านได้พักพิงอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็วันที่เท่าไหร่นะครับ
วันที่10 กุมภาค่ะ
วันที่10 กุมภา
10 กุมภา
10 กุมภา
ค่ะ
อ๋อครับ
อ๋อทุกปี
ของทุกปี
ทุกปี
ค่ะของทุกปี
อืม
ลูกศิษย์ลูกหาจะมาเยอะใช่ไหมครับ
ถ้า มาเยอะค่ะ
อ๋อ
ร่วมทำบุญเอาข้าวเอาเพลมาก็ได้ค่ะ
อืม
อ๋อครับ
ใครจะจองโรงทองโรงฐานก็ได้เนาะวันที่ 10
ได้หมดค่ะลงทาน ได้หมดค่ะ
ไม่ ไม่มีแต่ที่พักอะเนาะก็อยาก
ค่ะก็
ไม่มีแต่ที่พัก
ให้เสร็จก่อนเนาะ
ไม่มีแต่ที่พักค่ะก็ห้องน้ำตอนนี้ ขาดแคลนที่พักกับห้องน้ำค่ะเพราะว่าห้องน้ำพื้น
จ้ะ ต่
อันเก่ามีแล้วค่ะแต่ว่าพื้นห้องน้ำนี่จะต่ำหน่อยค่ะแล้วก็
อ๋อ
อืมน้ำมันจะไม่ค่อยไหลออก
ค่ะน้ำไม่ค่อยไหลออกก็คือตอนนี้ก็คืออยากได้ทำปรับพื้นห้องน้ำใหม่
ให้มันสูงขึ้น
ให้มันสูงขึ้นค่ะ
ำไปดูห้องน้ำไหมไป
อืม
ค่ะเดี๋ยวไปดูห้องน้ำก็ได้ค่ะ
ดูห้องน้ำด้วยกันเนาะ อืมค่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูห้องน้ำนะคะ
โอ้นี่ห้องน้ำมันต่ำเนาะ
จ้าห้องน้ำคือ มันมีอยู่แล้วแต่ว่าคือตอนนี้คือมันติดตรงที่ว่าพื้นห้องน้ำของเรามันต่ำไปอะค่ะ
จ้ะ
แล้วคืออยากให้
ยกสูงขึ้นนิดนึง
ยกสูงขึ้นก่อนวันงานเพราะว่าถ้าถึงวันนั้นแล้ว ลูกศิษย์ลูกหามาเยอะจ้ะแล้วห้องน้ำเข้าก็ไม่พอกันค่ะแล้วห้องน้ำก็มีปัญหาในการ
ยากเนาะไม่มีห้องน้ำเข้า ค่ะ
ขับถ่ายอะไรเงี้ย
ค่ะ
มันจะ
ห้องน้ำอาบก็ไม่มีเนาะ
ลำบาก จ้ะ
ปกติคนมาเยอะไหม
ห้องน้ำอาบห้องน้ำเข้า
เยอะมากค่ะ ก็คือเข้ามาด้วยใจศรัทธาของเขาเองเราไม่ได้ไปเชิญไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะเขารู้จักปู่
อ๋อถ้ารู้จัก
จ้ะ
ศรัทธาปู่เขาก็
ปู่ก็มาด้วยเป็น
ค่ะ
มาเนาะ
ลูกศิษย์ลูกหาที่รู้จักปู่เขาก็จะมากันเองค่ะอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ห้องน้ำใครจะพกผักมาด้วยก็ยากนะ
ทั้งหมดมีกี่ห้องเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะ
จ้ะห้าห้องค่ะ
ห้าห้อง
แต่ต่ำนิดหนึ่ง
แต่ต่ำ
พื้นต่ำทุกห้องเลยค่ะ
ค่ะ
ต่ำ
ขึ้นทำ แต่ถ้าเราทำดินแล้วก็ยกขึ้นเฉยๆก็ได้เนาะ
ใช่ยกสูงยกสูง
ค่ะ
เอาดินถมดินนี่แหละ
ไม่ใส่แค่ทมแค่ดินใช่ไหม
ยังขาดปัจจัยเนาะ
แต่นี่น่าจะเสร็จแล้วอันนี้ก็เรือเทละ
ค่ะ
ฝาผนังด้านข้างเนาะ
จ้ะขอบคุณเจ๊นกมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
เจนกนะครับเนาะ
นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
งวดนี้แหละ จัดเลย
คนค่ะ
จัดกับปูให้ได้ได้สามตัวไปนั่งสนทนากับปูให้ได้
<laughs> ค่ะ
<laughs> 74
36
กับ36
จ้ะ
74กับ36
ครับ
จ้ะ
โอ